ดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็มายังเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เป็น อี พี ที่สองนะคะ แล้วก็เข้ามาล็อกฝั่งนี้นะคะฝั่งทิศใต้นะคะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจาะเป็นร้านนะคะอันนี้ก็จะเป็น ร้านของ แม่ชมนะคะคงทรัพย์นะคะ ผ้าไหมอำเภอ ท่าตูมนะคะผ้าไหมอำเภอท่าตูมบ้านพรหมเทพอำเภอท่าตูมนะคะแม่ชมคงทรัพย์นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน นะคะ ฝั่งนี้นะคะ เนี่ยผ้าไหมก็จะมี มากมาย แล้วก็มาเข้าร้านเดี๋ยวเรามาเจาะร้านแม่กิมหงวน ไหมไทยนะคะโดย แม่จันศรีนินแก้วนะคะบ้านเลขที่สิบแปดหมู่สองตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะรหัสสามสองสองศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วก็มี add ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ แปด สาม หก สี่นะคะเดี๋ยวเรา
เขามีแต่งานเกษียณ
งานเกษียณผอ
พอ เขียนอะไร จ้านะ
นะคะ แวะเข้ามานะคะมาเลือกได้นะคะตรงล็อกตรงนี้นะคะแม่กิมหงวนไหมไทยนะคะอยู่ล็อกอะไรแม่ ล็อกอะไรนี่ ล็อกศูนย์ห้าบ่ สามศูนย์ห้าโอ้ศูนย์สามห้าอ๋อ นี่นะคะทุกคน แม่กิมหงวนนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นะมัน เนี่ย ศูนย์สามห้า ล็อกศูนย์สามห้านะคะทุกคนก็มาเลือกได้นะคะขายในราคาปลีกส่งนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะนี่ก็ แล้วก็มีทั้งเสื้อทั้งผ้าไหมด้วยนะคะ ตายายขยันมากนะคะ
ตายายขายนานแล้วขายจนสาวเหลือน้อยแล้วเด้อ
นี่ค่ะ <laughs> สาวเรือน้อยแล้วมันฉันแล้ว ค่ะโอเคแม่โอเคค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ นะคะ
ยังไงก็มาชมมาดูได้นะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคน
อืมไป อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมของน้องตะนาวนะคะ นี่นะคะ โทรศัพท์วันนี้มันเป็นอะไรถ่ายรูปไม่สวยเลยนะคะทุกคน ถ่ายรูปคือบอดวี work เพ
ยายเก่งแท้
ถ่ายรูปไม่ work เลยบ่ได้เรียน TikTok ค่ะถ่าย YouTube ค่ะ <laughs> อย่างนี้นะคะทุกคน ฝั่งนี้เด้อผ้าไหมนะทุกคน อยากให้ชมบรรยากาศผ้าไหม อืม ไปนะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นร้านน้องเยี่ยงวันดีเยี่ยงวันดีจ้า จ้า อืม
ไม่หอยเหงาไม่มีคนซื้อ
เหงาบ่มีคน คนกะหลายอยู่ได้ล่ะ
ก้นกระไรอยู่ค่ะ
เออคนกะหลายอยู่ อันนี้นะคะ ร้านจุธารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะล็อกศูนย์หนึ่งหกนะคะทุกคนนะคะนี่ ร้านใหญ่นะอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน นี่นะคะลูกค้ามาเลือกหลากหลายมากมายนะคะเป็นร้านใหญ่ร้านหนึ่งในสุรินทร์เลยนะคะจุฑารัตน์ผ้าไหมสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ โอเคนะคะนะคะสีเคมีสีธรรมชาตินะคะ อันนี้คือผ้าไหมร้านแบบคัดเกรดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยผ้าไหมอัปเกรดนะคะแบบ สุดในร้านเลยนะคะทุกคน เพราะว่าผ้าไหมร้านนี้จะอยู่ในแบบ เป็นผ้าไหมยอดนิยมเลยคือผ่านเกรดมากโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคนเราก็อยากมาให้ชมนะคะจุฑารัตน์ผ้าไหมก็จะทักทาง เอ่อทางไลน์นะทางเฟซนะจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ได้เลยนะคะมีสีเคมีสีธรรมชาติที่เลือกมากมายเลยนะคะน้องเขาก็จะมีออเดอร์สั่งนะคะตาม ตามเอ่อตามเฟซบุ๊กเลยนะคะทุกคนนะคะเป็นร้านใหญ่แล้วก็ร้านยอดนิยมนะคะในในสุรินทร์ของเราเลยนะคะผ้าหลากหลายสีเคมีสีธรรมชาติยกดอกลวดลายต่างๆนะคะก็ นำมาจำหน่ายนะคะจุฑารัตน์ผ้าไหม สุรินทร์นะคะท่านสามารถติดต่อเลยนะคะมาเลือกได้เลยอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสีธรรมชาตินะคะทุกคน ก็ออก earth tone นะออก earth tone สวยๆนะธรรมชาติเป็นร้อยดาวเป็นผ้าไหมร้อยดาวหรือท่านจะชอบแบบไหนท่านก็เลือกได้เลยลายนางน้อยลายต่างๆสามารถที่จะสอบถามทางร้านเขาได้เลยนะคะน้องก็จะแพ็คส่งอยู่ตรงนี้นะคะแผนกแพ็คส่งก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะยิ้มตลอดนะคะคนสวยของเรานะคะรอต้อนรับทุกคนอยู่ นะคะ ยิ้มพิมพ์ใจเลยร้านนี้นะคะสุดยอดนะคะในการขายผ้าไหมเลยนะคะ จุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ท่านสามารถที่จะมาเลือกได้เลยนะคะ ขายในราคา เป็นกันเองสอบถามได้ท่านสามารถที่จะตอบติดต่อทางเฟซได้นะคะจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ได้เลยนะคะก็น้องเขาก็รับตอบส่งขายทางเฟซได้เลยนะคะทุกคนเนาะ ก็มีออเดอร์ส่งทุกวันนะคะส่งทุกวันส่วนมากน้องจะขายทางออนไลน์มากกว่านะคะทุกคนก็จะมีหลายคนหลายท่านนะคะมา เลือกซื้อนะคะมาออก มา รีวิวนะคะส่วนนี้นะคะร้านนี้นะคะก็ สีธรรมชาติมันก็ออกจะ เป็นนูๆชมพูหน่อยนะคะทุกคนมันก็โดนโดนแดดหน่อย มันก็จะทำให้สีสวยนะคะ นี่นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็พามาชมผ้าไหมจุฑารัตน์ผ้าไหมนะคะ สุรินทร์นะคะก็ผ้าไหมสวยงาม อีกร้านเลยนะคะจุดสุดยอดร้านในเมืองสุรินทร์ของเราให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ไปเลยค่ะ สดดี
สีมันสดดีนะ เคมีเคมีมันไม่เหมือนธรรมชาติความรู้มันต่างกันเนาะ
อันนี้ธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พื้นเท่าไหร่น้องเล็ก
สามพันสามพันห้าค่ะลดได้สามพัน
อ๋อนะคะ สีธรรมชาติสามพันห้านะทุกคน ประมาณนี้แหละมาเลือกดูกันได้เลยนะคะสนใจก็ทักทางเพจน้องได้เลยจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะทักทางเพจของน้องกันได้เลยนะคะผ้าไหมสวยๆจากแหล่งผ้าไหมนะคะผ้าไหมโดยตรงเลยนะคะ ผ้าไหมแท้แล้วก็ ทักชอบลวดลายไหนก็ ให้น้องเขา ติดต่อทางน้องเขาได้เลยนะคะทุกคนนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมารีวิวนะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะอยู่ร้านจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ของคุณจุฑารัตน์แสวงศรีหกสิบสองหมู่หนึ่งตำบลตรมไพรอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ดนะคะก็ จ่ายด้วยระบบ คิว อาร์ Code ก็จ่ายได้เลยนะคะทุกคนนะคะก็มาเลือกซื้อกันได้เลยวันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในผ้าไหม นะคะผ้าไหมสวยๆในวันนี้นะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณร้านจุฑารัตน์มากนะคะที่อนุญาตให้ถ่ายทำนะคะขอบคุณมากค่ะ